และเขาก็กลับมาอีกครั้งกับมันฝรั่งสู้ชีวิต Brotato และมันฝรั่งที่โชคดีในวันนี้นั่นก็คือ Saver มันฝรั่งสายอดออมบวก10 Harvesting นะฮะบวก 1% damage ทุกๆ 30 Material ที่เราเก็บได้ หรือว่าเงินที่เรานั้นเนี่ยเดินเก็บนั่นเอง และเราจะเริ่มต้นมาด้วยกระปุกออมสินหมู 1 อัน และข้อเสียที่ยิ่งใหญ่ของเขานั้นก็คือ บวก 50% ราคาไอเทมนั่นเองคุณผู้ชมฮะ และจากประสบการณ์ที่ผมได้สั่งสมมาอาวุธที่เราจะเลือกใช้นั้นก็คือ กระบองเพชรนั่นเองนะฮะกระบองตะบองเพชรนั่นแหละ และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะไปกันที่ Danger 3นะมีคนบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันโกงนะโกงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถผ่าน Danger 3ได้ไหมนี่คือครั้งแรกที่ผมนะเนี่ยเล่น Danger 3เลยนะคุณผู้ชมฮะเห็นไหม อาวุธที่ผมเลือกมาเนี่ยเพราะอะไรอย่างนั้นเหรอเห็นไหม มันตีทีเดียวหายนะฮะแล้วมันยังมี damage กระจายออกไปด้วยนะฮะก็คือข้อดีของมันเนี่ยคือมันอาวุธตีใกล้เนี่ยมันค่อนข้างดีในช่วงแรกนะในการตีเห็นไหมเป็นหมู่คณะไงเกือบตายอุ๊ย เงินบวกมา75ถือว่าเยอะมากนะฮะในช่วงแรกนะฮะสิ่งที่เราจะเอาไปนั่นก็คือ อะไรดีวะ reroll สักทีหนึ่งสิHP Regen ไม่เอาผมอยากได้ Range Damage นะฮะอาวุธที่ผมเล็งไว้เนี่ยผมบอกแล้วว่าเรานั้นเนี่ยไม่ได้จะใช้เจ้ากระบองเพชรอันนี้ไปตลอดนะฮะสิ่งที่ผมเล็งไว้เนี่ยมันคืออาวุธที่โกงที่สุดในเกมนี้เว้ยคุณผู้ชมฮะแต่ผมนั้นเนี่ยขอหามันก่อนซึ่งตอนนี้ กดจนตังจะหมดแล้วเนี่ยมีเฮ้ยเจอแล้วคุณผู้ชมฮะมันก็คือเจ้า slingshot นั่นเองนะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยรีไซเคิลเจ้านี่ออกไปแล้วซื้อ slingshot มาแล้วก็ตังหมดแล้วไปกันต่อครับถามว่า slingshot นั้นโกงยังไงเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะวินิจฉัยให้ดูนะฮะคุณผู้ชมฮะ slingshot หรือว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะหนังติ๊กเขานั้นเนี่ยจะเอา damage 80% ของ range damage นะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีสิ่งที่เรียกว่าการชิ่งนั่นเองนะฮะเห็นไหมอันล่างสุดเนี่ยอาจจะอันนี้เนี่ยชี้ไม่ได้มันจะชิ่งนะฮะ1ครั้งนะฮะและการชิ่งของเขานั้นเนี่ยเรียกได้ว่าจะไม่ลด damage ของเรานั่นเองนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะเป็น primitive นะฮะซึ่งถ้าเราเนี่ยมี primitive ครบ6อันเนี่ยมันจะบวก15 max HP ซึ่ง ลิ้นพันกันซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆฮะคุณผู้ชมฮะเป็นไง แค่พูดเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าโกงไหมยังเดี๋ยวผมนะเนี่ยจะพิสูจน์ให้ดูฮะแต่จะว่าไปตัวนี้เนี่ยเราต้องเก็บตังค์นะใช่ไหมเรานะเนี่ยต้องเก็บตังค์ให้เยอะที่สุดนะเพราะว่าเราคือมันฝรั่งสายอดออมซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนฟุ่มเฟือย ดูซิว่าเรานะเนี่ยจะสามารถอดออมได้ไหมต้นไม้ <laughs> อดต้นไม้เลยให้ตายซิแล้วโอ้โหรอบนี้ตังค์น้อยเลยเอาบวก range damage มาอีกทีนึงก็แล้วกันนะและเดี๋ยวเรา reroll หา slingshot อีกอันหนึ่งแล้วไปกันต่อครับชีวิตคนเรานะก็ต้องมีการวางแผนชีวิตในการเก็บตังค์เพื่ออนาคตของเราใช่ผมกำลังวางแผนนะว่าเรานั้นเนี่ยจะเก็บเงินสัก10,000เป็นเป้าแรก เดี๋ยวมาดูกันนะว่า10,000นั้นเนี่ยจะถึงไหมคุณผู้ชมคิดว่าถึงไหม ผมว่า ถ้าตาละ320 wave ตอนนี้กี่ wave วะเนี่ย3 wave อะตีซะสัก15 wave แล้วกัน3 5 15 3ช่างมาแล้วกัน เดี๋ยว reroll สักทีนึงหาอะไรมาใส่กันดีนะ เอาเป็น armor มาหน่อยก็แล้วกันนะ แล้วเอาบวก range damage มาอีก แล้วส่วนอันนี้ reroll สักทีนึงซิเผื่อว่าเราจะเจอกับ slingshot มันไปไหนหมดวะคุณผู้ชมฮะ นี่ผมใช้ตังค์จะหมดแล้ว เจอแล้วไม่มีตังค์แล้วไม่เป็นไร รวมร่างอันนี้ปุ๊บถามว่าทำไมรีบรวมร่างเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าการรวมร่างของ slingshot นั้นเนี่ยเป็นขั้น2เห็นปะ เราจะได้การชิ่งมา 2 ด้วยกันเว้ยคุณผู้ชมมาแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าเรานั้นเนี่ยจะไม่ได้บวก Max HP มาก็ไม่เป็นไรฮะช่วงแรกนั้นเนี่ย monster หรือว่าเจ้าพวกเอเลี่ยนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เก่งอยู่แล้ว เห็นการชิ่งนั้นไหม เห็นนะเห็นไหม เห็นไหมมันชิ่งไกลซะด้วยนะน่ะ บอกเลยว่าโหดมากฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะฮะแต่ตีต้นไม้ไม่ตายนะและเราต้องไม่ประมาทนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันใน Danger 3นะฮะเรียกได้ว่าอันตรายสุดๆไปเลยนี่คือครั้งแรกของผมด้วยใช่เอาบวก Max HP มาก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ Slingshot มาแล้วก็ลดราคา item ดีไหมวะ เอามาก็ได้มั้งแล้วก็ reroll สักทีได้ Slingshot อีกอันหนึ่งหมดและตังค์ ทำไมไม่รวมร่างไปเลยวะไม่เป็นไรคิดซะว่าบวก Max HP เพิ่มมาเป็น6ก็แล้วกันนะ ก็ได้อยู่นะเอ๊ะทำไมเอเลี่ยนมันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าเรานะเนี่ยกำลังจะเคลียร์เอเลี่ยนไม่ไหวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบาดเจ็บเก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 ็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน135อย่างนั้นเหรอบวก armor มาก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะมีความรู้สึกว่าเรานะเนี่ยใกล้จะม่องเท่งแล้วนะฮะแล้วก็เอา slingshot มาอีกอันนึง reroll หา slingshot อีกอันนึงแล้วก็ reroll หา slingshot อีกอันนึงล็อกไว้ก่อนนะแล้วก็ combine อันนี้ combine อันนี้ตอนนี้ slingshot ของเราเนี่ยเด้งอย่างละ2แล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วไปกันต่อครับ ถ้าเราอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งนะเนี่ยมันก็จะเป็นชิ่ง3ก็น่าจะเก่งขึ้นเยอะฮะแต่เอาไว้ก่อนครับตอนนี้เราควรจะเริ่มมี HP บ้างแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยจากการสังเกตเนี่ย monster หรือว่าเอเลี่ยนนั้นเนี่ยมันเยอะมากเราอาจจะเคลียร์ไม่หมดก็เป็นได้แล้วมันอาจจะฆ่าเราใช่ เขาบอกว่ายิ่งใน danger สูงๆนั้นเนี่ยหรือว่าในด่านสูงๆนะคุณผู้ชมฮะเราจะเจอกับ monster ใหม่ๆแล้วมากขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นเก่งขึ้นใช่ตอนนี้ก็มีความรู้สึกนั้นแต่ผมยังไม่เจอตัวอะไรใหม่ๆเลยหรือว่ามันอาจจะมาใน wave หลังๆอะไรแบบนี้เฮ้ยเอเลี่ยนโอ้โหเรียกว่าหนอนเอเลี่ยนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเอาเป็น range damage อีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะแล้วก็เอาเป็นรีสักทีบวก armor ใช่เราจะได้ถึกขึ้นเพื่อความถึกที่มากขึ้นเอา slingshot มา reroll สักทีหนึ่งซิเผื่อว่าจะเจอ slingshot อีกสักอันหนึ่งเอามาก็แล้วกันนะแล้วก็ขอ reroll อีกทีหนึ่ง slingshot อีกอันหนึ่งขอรวมมันเลยก็แล้วกันนะแล้วมีอีกไหม หมดแล้วเหรอไม่มีแล้วนะไปกันต่อครับ เอาล่ะไหนบอกจะเก็บตังค์ไง <laughs> เหลือ14แต่บอกแล้วว่าเราได้ slingshot มาก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีฮะไหนดูดิตอนนี้ slingshot ของเรานะเนี่ยชิ่ง3ครั้งแล้วนะทำ damage 23ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับสีม่วงนะหรือว่าขั้น3นั่นเองนะฮะ เราน่าจะรอด wave 7ไปได้นะ นอกจากการเก็บเงินให้ครบหมื่นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะสิ่งที่เรานั้นเนี่ยควรจะเลือกในการอัปเกรดตัวเราให้แข็งแกร่งขึ้นเนี่ยคืออะไร damage อย่างนั้นเหรอ หรือว่าเอาเลือดเพิ่มดี อุ้ยอะไรวะเนี่ย หนู item limited บวก5 life steal นะฮะ หรือว่าการดูดเลือดบวก10ศัตรูไม่เอาแค่นี้ก็จะไม่หวัดไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ speed อย่างนั้นเหรอ reload สักทีหนึ่งสิ อีกที หลบหลีกไม่เอา ขออีกที range damage มาแล้วกันนะฮะ และเอา slingshot มาอีกหนึ่งอัน reload สักทีหนึ่งสิเอ้ย Metal Detector มีโอกาส 5%นะฮะที่ Material นั้นเนี่ยจะ drop คูณ 2 นะฮะ แล้วก็บวก luck 6 แต่ลด damage ไปไม่เป็นไร การที่เราเนี่ยมีโอกาสได้ Material คูณ 2 นั้นเนี่ยมันจะเพิ่มพูนเงินให้เราอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำการ combine Slingshot ของเราไปตอนนี้เป็นขั้น3ถึง3อันด้วยกัน ก็น่าจะโอเคนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเดินชนมันเชียว6เลยเหรอทำเป็นเล่น เดี๋ยวดูการชิ่งฮะคุณผู้ชมมาเห็นไหมการชิ่งนี่มันโกงมากเลยด้วยหลายคนอาจจะมองว่าอุ้ย slingshot ทำไมมันดูเป็น item แบบ ดึกดำบรรพ์ย้อนยุคก็มันอยู่ primitive อะนะ แล้วทำไมมันถึงแบบดูกระจอกง่อยๆ ผมบอกเลยว่าหลายคนอาจจะมองข้ามมัน แต่เจ้าสิ่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น item สุดโกงเลยก็ว่าได้นะ เป็นอาวุธที่โกงที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมาแล้วล่ะ เชื่อผมไหมเออเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ถ้าสมมติมันสามารถผ่านบอสได้เนี่ยแสดงว่ามันโกงเว้ยโอ้ยอุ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 ้ยอย่าเข้ามาใกล้ นี่ถ้าไม่ได้อัพเกราะมานี่มีตายแล้วนะเนี่ย เอาละเอาละน่าจะยังไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา ใช่ เริ่มใช่แล้ว เริ่มใช่แล้ว เก็บเก็บเก็บปุ๊บปุ๊บอุ้ยเกือบตาย Plastic Explosive ไม่ใช้นะฮะ เพราะว่าเราไม่ค่อยระเบิด แล้วก็เอาเป็นบวก Range Damage มาอีกนะฮะ แล้วก็ Slingshot อีกอันนึง เอามารวมกันไปเลยก็แล้วกันนะ ขั้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยดี Slingshot ม่วงมาเลย แล้วเดี๋ยวเอาเป็นอันนี้ดีไหมปีกบวก speed 10%แล้วก็บวก 30 range นะฮะ ซึ่งไม่ได้จำเป็นกับเราหรอกจริงไหมไปกันต่อครับ เอาละมา ดูครับ มี slingshot 4 อันนะสีม่วงนะฮะ บอกเลยว่าถ้ามีสีแดงสัก6อันนะ มันต้องเก่งกาจมากๆ แน่ๆ คุณผู้ชม และตอนนี้ครับเขาก็ผ่านมาถึง 9 wave ด้วยกันนะฮะ กับเงินที่มีอยู่แค่ 400 เท่านั้นใน wave นี้ คือ นี่มันเป็นนักอดออมจริงปะเนี่ยฮะทำไมมีความรู้สึกว่าแกไม่อดออมเลย หลอกลวงประชาชนหรือเปล่า อุ๊ย Dangerous Bunny นะฮะ อันนี้จะทำให้เราฟรี reload หนึ่งทีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะ ขอเป็น speed อย่างนั้นเหรอ เอาเป็น Max HP มาดีกว่านะฮะ แล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาเป็นRegen หรือว่าเอาเกราะมาก็แล้วกันนะ3 Max HP 3% Damage Armor แล้วก็ speed ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องแบบลงทุนซื้อสักหน่อยนะฮะ แล้วก็reload สักทีนึงได้ slingshot มาอีกอันนึงแล้ว รวมมันเลย ขออีกทีเผื่อเจอของดี อุ๊ย อะไรวะเนี่ย Thunder Sword เมื่อทำการโจมตีจะเกิด Projectile 2 อันนะฮะทำ damage 1ก็ damage ตามไอ Elemental Damage นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังหา นี่ไงมาแล้ว slingshot อีกสักตังค์หมดแล้วนะเนี่ยฮะทำไปเล่น wave ที่ 10 แล้วนะครับ คุณยังไม่เริ่มเก็บตังค์อีกงั้นเหรอครับ มันไม่ใช่นะเนี่ย แบบนี้มันไม่ใช่นะ เรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตัวของเราเลย ถามว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะฮะว่าประโยชน์ของตัวเราคืออะไรนะสำหรับ Saver นะฮะ บวก 1% damage ทุกๆ 30 Material ที่เรามี <laughs> ตอนนี้ ได้มา150ประมาณ ก็บวกไป5ใช่ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่าในอนาคตเรากำลังจะร่ำรวย10,000ตั้งเป้าไว้ มันต้องถึงเว้ยมันต้องถึงคุณผู้ชมว่า wave หน้าเนี่ยผมจะไม่ใช้เงินได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยที่เก็บมาเนี่ย400อะ เราจะไม่ใช้เงินได้ไหมวิ Alien Magic ของดีเลยเนี่ยบวก8 HP บวก3 regen เอามาและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยเอา reroll ต้องใช้แล้วเห็นไหมแล้วก็บวก range damage มานะเอา damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ reroll ฟรี เอา regen มาก็แล้วกันนะแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ ประหยัดไว้นี่เห็นไหมกระปุกหมูออมสินนะฮะทำตังบวกมาเป็น400ดูการชิ่งดูการชิ่งยิ่งแกถึกมากเท่าไหร่แกก็ยิ่งโดนชิ่งเยอะเท่านั้นเฟ้ยถามว่าดีไหมมันก็งั้นๆแหละ เห็นปะ มันก็งั้นๆอะ แต่จริงๆมันควรจะแบบโอ๊ยโอ้โหไม่น่าวิ่งไปโดนเลยเห็นอยู่ว่ามันลอยอยู่จะว่าไปกระสุนพวกนี้มันลอยช้าเหมือนกันนะเนี่ยเกะกะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมฮะ ดูเงินดูเงิน เท่าไหร่เท่าไหร่700กว่าผมบอกเลยว่าเราเริ่มมาแล้วเริ่มแบบเป็นเศรษฐีแล้วเอา บวกความโชคดีก็ได้วะแล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ยบวก range damage มานะแล้วก็ slingshot เห็นไหม บอกแล้วของมันจะมามันก็มาด้วยตัวมันเองแล้วก็ reroll สักทีหนึ่งสิ ขออีกทีแล้วกัน เอาเป็นว่าไปกันต่อครับเก็บเงินฮะ762เว้ย wave 12ความร่ำรวยร่ำช่ำเริ่มมาแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าเรากำลังจะกลายเป็นเศรษฐีละในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าผมนั้นเนี่ยค่อนข้างใช้สมาธิเพราะว่าผมจริงจังกับมันมากใน Danger 3 นี้การพิชิตมันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเพื่อชาวโลกไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะแบบเป็น monster แตกลังใช่ Dungeon Break อะรู้จักไหมมันอาจจะออกมาจากการมนุษย์บนโลกใบนี้ก็ได้ผมนี่คือผู้เสียสละเป็นมันฝรั่งที่เสียอุ้ย ดูเงินฮะ 1,000 แล้วเอาล่ะเดี๋ยวเราเอา coffee มาก็แล้วกันนะฮะบวก attack speed นะแล้วก็อันนี้ toxic เอาไปทำบ้าอะไรแล้วก็ reroll สักทีหนึ่งซิ ยังไม่ถูกใจเอ้ยมาแล้วคุณผู้ชมฮะ Slingshot 1 Slingshot 2อะไรวะเนี่ยอันนี้ power generator อันนี้บวก 1% damage ทุกๆ speed ที่เรามีซึ่งบอกเลยว่าเรานะเนี่ยไม่ได้เน้น speed ไงฉะนั้นเนี่ยช่างมันฮะคุณผู้ชมฮะมา มีเงิน 1,000 เว้ยไหนดูดิตอนนี้เปอร์เซ็นต์ damage ของเรานะเนี่ยบวกอยู่ที่38นะฮะจากเงิน 1,000 และในอนาคตมันจะเพิ่มเป็น 10,000 ผมบอกเลยว่าเรานั้นเนี่ยจะแข็งแกร่งแล้วเว้ย แต่ระหว่างนี้ขอเก็บเงินก่อนก็แล้วกันนะการประหยัดนั้นคือหนทางสู่ความแข็งแกร่งใช่ไหมต้นไม้ วิได้กล่องมา3กล่องเลยเหรอ level up ด้วยเหรออันนี้ลด armor ไม่เอานะถึงแม้ว่าจะบวก damage เยอะก็ตามนะอันนี้บวก damage ระยะใกล้ซึ่งไม่เอาอยู่ดีอันนี้บวก7 damage ลด HP ไม่เอาไม่มีอะไรดีๆเลยงั้นหรือไงวะเนี่ย reroll สักทีหนึ่งสิ เอา armor มาก็แล้วกันนะฮะเราจะแบบถึกขึ้นนิดหนึ่ง Attack Speed เหรอขอ reroll อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะโอ้โห ไม่มีอะไรดีๆเลยหรือไงวะเนี่ยฮะอ่ะสุดท้ายก็เป็น Attack Speed ก็ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเลือกเป็น Reroll เฮ้ยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเหมาะกับเราไหมบวก1 Max HP ทุกๆ80 Material ที่เรามีผมว่าได้อยู่นะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสายเก็บตังค์อยู่แล้วใช่ป่ะซื้อมา reroll สักทีนึงดิไม่มีโอเคพอละเก็บตังค์ มาแล้วครับตอนนี้เลือดของเราเป็น81นะฮะเนื่องจากว่าเรานั้นเนี่ยมี item ที่เป็นสายเก็บเงินทั้ง2ชิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวเรานะที่บวก damage แล้วก็เจ้า padding นะฮะบวก HP <laughs> บอกแล้วว่าเรากำลังจะเป็นผู้แข็งแกร่งยิ่งมีเงินยิ่งแข็งแกร่งมันก็ถูกนะยิ่งมีเงินนะเนี่ยเราจะยิ่งเป็นคนที่ทั้งแข็งแกร่งแล้วก็มีอำนาจนะเงินนะเนี่ยซื้อได้ ได้ไม่ทุกอย่างหรอกแต่ไม่มีเงินซื้ออะไรไม่ได้เลยนะฮะจำไว้ฮะคุณผู้ชมฮะแต่จะว่าไปมันฝรั่งตัวนี้เนี่ยมีเงินก็ไม่อยากให้ซื้อนะเพราะว่าเราต้องเก็บเงิน <laughs> ให้ตายสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมดูเงิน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  จะ 2,000 แล้วจะ 2,000 แล้วถึงไหมถึงไหม 2,000 เป็นที่เรียบร้อยเอาล่ะมาถึงเวลาเลือกอะไรวะเนี่ยบวก attack speed 1 ทุกๆการหลบหลีกของเราซึ่งเอ้ยถ้าสมมุติเราซื้ออันนี้ไปอีกอันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะ HP ของเรามันจะแบบทวีคูณปะ บ้านะ ผมว่าอุ้ย slingshot มาแล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ย reroll อีกสักทีหนึ่งซิเผื่อเจอ slingshot ดีๆอีกสักอันเฮ้ย บ้านะ <laughs> เดี๋ยวนะมันได้เหรอวะมันโอ้โหเดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มีตังเยอะก็คือบวก3เท่าเลยนะเว้ย แต่เดินช้ามากใช่ speed เราช้ามาก ดีนะเนี่ยไม่เอาแบบ power generator มานะฮะไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าเดินกันไม่ออกทีเดียวและแถม damage ยังลดอีกนะให้ตายเถอะดูการชิ่งของกระสุนนะฮะคุณผู้ชมฮะตุบตับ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 เด้งกระดอนกระดิ้งกระดุ้งไปหมดนะฮะเขาพูดอะไรอีกแล้ววะเนี่ย3 2 1หมดเวลา 2,000 อีกแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ยบวก4 elemental damage กับเทียนอันนี้ไม่เอานะฮะแล้วเดี๋ยวเราเอาเป็น ถ้ามันเป็น range damage เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะMax HP เอาเลือดไปทำไมขนาดนั้นวะน่ะอุ๊ย SMG อย่างนั้นเหรอตีแรงตีรัวแต่เรามาสาย slingshot แล้วฮะคุณผู้ชมฮะนี่ slingshot อีกอันนึงมาแล้วเป็น slingshot ขั้นกากเอ้ามารวมก็ไม่กากแล้วตอนนี้เอาล่ะตอนนี้เรากำลังใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วมี slingshot อีกอันหนึ่งพอพอพอไปกันต่อครับ เริ่มมามีเงิน 2,000 ดูการเด้งกระดอนเอ้ยเอ้ยไอตัว buff wave ที่16อย่างนั้นเหรอ กับเลือด150 149นั่นแหละเดี๋ยว level up ก็150นะคุณผู้ชมฮะผมเชื่อมั่นว่าเราแข็งแกร่ง เราผ่านไปได้เราเก็บตังค์ต่อจะถึงหมื่นไหมวะเนี่ยใช้ตังค์ไม่พักเลย ตอนนี้มีความรู้สึกว่าแบบเดินช้าเริ่มอยากได้ speed ละ เริ่มแบบหนีเจ้าพวกเอเลี่ยนพวกนี้ไม่ทันแล้วถึงแม้ว่าเราจะฆ่ามันได้ก็ตามนะแต่ในอนาคตเราอาจจะฆ่ามันไม่ตายแล้วโดนมันกระซวกไส้ก็ได้ไอตัวเนี่ยยิ่งมีเขาเนี่ย มันเตรียมขวิดเราเลยนะ เดินหลบก่อนเอาต้นไม้อุ้ยได้กล่องถือว่าดีเอาละเอาละคุณผู้ชมฮะเก็บเงินเข้าไปเก็บเงินเข้าไปอีกนั่นแหละขอ 2,500 เรียบร้อยเป็ดน้อยน่ารักบวก10 luck เอามาก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรา <laughs> บวกเมื่อกี้พูดถึง speed ใช่ไหมมาบวก speed หน่อยก็แล้วกันแล้วก็เราได้อะไร Slingshot อีกอันนึงแล้ว แล้วก็ reroll ฟรีสักทีนึง อันนี้บวก cri กับหลบหลีกอย่างนั้นเหรอ ผมว่าอาจจะไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่นะอุ้ย slingshot แดงว่ะ เอาดิ เอาดิปึ๊บอุ้ย ricochet นะฮะ อันนี้เนี่ยจะทำให้ projectile ของเราเด้งเพิ่มอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้มันเด้งอย่างละ4แล้ว ถ้าเราซื้อไปเนี่ย damage ของเรามันลด 50% เว้ยซึ่งผมบอกเลยว่าไม่คุ้ม เชื่อผม เราอย่าไปโดนมันหลอกเว้ย ดูเด้งขนาดนี้ยังจะเอาเด้งไปไหนอีกใช่ไหม ดูดิ เนี่ย ดูการเด้งมันดิ โอ้โห ยังจะต้องแบบมีเด้งเพิ่มอีกเหรอ ไม่ต้องแล้วมั้ง ผมว่าดีแล้วที่เราไม่ซื้อนะ เมื่อกี้มันเท่าไหร่วะ ประมาณเกือบ400ป่ะ ดีแล้ว ไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าตังหายหวบ damage หายหาบนะ เพราะว่าลดอีก 50% damage ไม่คุ้ม ผมบอกเลยว่านะฮะใน3 wave สุดท้ายนี้นะฮะ เราจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์แล้ว ยกเว้นมันจะโผล่เขาเรียกว่าอะไรวะ slingshot ใช่ หนังติ๊กอะโผล่มาให้เราซื้อเว้ย ถ้าไม่โผล่ผมไม่แบบไม่ซื้อ เอาเป็นบวก range damage นะฮะแล้ว <laughs> พูดถึงมันก็มาเลย reroll ฟรีมาอีกแล้ว เฮ้ย Slingshot แดงแรงฤทธิ์ทั้งหมด 6 อันคุณผู้ชมฮะ ไปกันต่อครับ เราไม่ต้องซื้ออะไรแล้วฮะตอนนี้ เก็บตังค์เท่านั้นครับสำหรับ 3-4 wave สุดท้ายนี้ แล้วมันจะถึงหมื่นได้ไงวะเนี่ยใช้เงินอย่างเงี้ย แต่เท่านี้มันก็ถือว่าโอเคอยู่ปะเห็นแบบเห็นผลลัพธ์ของการเก็บเงินไหม มันก็เห็นอยู่แหละนะ เห็นอย่างนี้นี่เราก็เก็บเงินมา 3,000 เลยนะเว้ยปกติเวลาเราเล่นตัวอื่นเนี่ยไม่มีตัวไหนเงินเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยใช่ไหม ดูไว้บอกแล้วว่ามีน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีเนี่ยจริงไหมเอาล่ะแล้วผมคิดว่านะสำหรับเว็บ18นี้เนี่ยเราก็น่าจะสามารถ ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย turret อันนี้ไม่เอานะฮะ slingshot เอามาทำไมข้าไม่ต้องการสิ่งใดแล้ว reroll เล่นๆนะฮะเพื่ออุ๊ย บวก 20% damage อย่างนั้นเหรอมันก็น่าสนใจอยู่นะแต่ไม่ครับเพราะว่าเราจะเก็บเงินนะคุณผู้ชมฮะดู 3,800 แล้วผมบอกแล้วว่าต้องมีแตะ 4,000 อ่ะ เดี๋ยวมันก็ต้องแตะ 4,000 อยู่แล้วล่ะแล้วพอ wave สุดท้ายเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 อ่ะอย่างน้อยได้ครึ่งหนึ่งของเป้าของเรานะก็ถือว่าโอเคแหละเผื่อไว้อ่ะสัก 4,500 ทำไมมันลดลงเรื่อยๆวะเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ damage ของเรานั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 98 นะฮะถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะสำหรับไอ้ slingshot อันนี้นะฮะและแถมมันมีกระเด้งกระดอนด้วยนะฮะ และการกระเด้งกระดอนของเขานั้นเนี่ย damage ไม่ลดนะครับ4กระเด้งก็ตีซะ99คูณ4นะเอาเป็น100ก็แล้วกันคูณ4 400 damage ต่ออันถือว่าเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ครับเรียกได้ว่านะฮะความสามารถของเราเนี่ยบวก 1% damage บวกมาเป็น 134% นะฮะแล้วก็เจ้านี่บวกมา50ก็ถือว่าโอเคนะทำเป็นเล่นถามว่าโอเคไม่โอเคตอนนี้ damage ก็ปาเข้าไป100และแถมดูเลือดของเราฮะคุณผู้ชมฮะเลือดอยู่ที่233 มันเพิ่มมา3เมื่อกี้ ก็เป็นไงก็ถือว่า perfect อยู่นะ ตายยากตายเย็นนะเนี่ยนี่ขนาดแบบไม่ได้อัปเกรดพวก regen หรือว่าอะไรเลยนะ HP regen มีอยู่ 6 นะหรือ 0.6 ต่อวินาที ถือว่าน้อยมากนะ แล้วก็ armor ของเรามี 10 ใช่ไหมไม่เอาแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเอาเป็น cri อย่างนั้นเหรอ ไม่เอา ขอ reroll สักที เอา damage 8%มาเลยก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ reroll ฟรีเล่นๆ1ที slingshot อันนี้ไม่เอาแล้วลุยบอสกันเลย มีเงิน 5,000 คุณผู้ชมมาดิอู้ยซัดบอสทีละ100แล้วถ้ามีแบบลูกกระจอกของมันมานะ เราก็มีกระเด้งกระดอนเนี่ยกระเด้งกระดอนกระดุกกระดิกของเราเนี่ยกระเด้งไปชนแป๊บเดียวเห็นไหม เอเลี่ยนตายเกลี้ยงฮะอุ้ยแต่มันตีใกล้ไปหน่อยนะ เออถ้ามันตีไกลกว่านี้เนี่ยน่า perfect ก็อย่างว่าแหละไม่ได้อัพ range มา มาดิก็มาดิก็มาดินี่ไงเจอกี้อ๋อโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยแต่เลือดแบบโอ้โหให้โดนอีก10ทีเลย เออให้โดนอีก10ทีก็170เออใช่ก็เยอะอยู่ แต่บอสเนี่ยเลือดหายไปครึ่งแล้วนะ เออ นั่นโอ้ยมันเอามาจนโดนเราจนได้วะเฮ้ย นั่นแน่ๆผมว่าเราฆ่ามันได้ก่อนอยู่แล้วฮะคุณผู้ชมฮะก่อนที่มันจะเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอ้ยเดินหลบจะไปชนมันทำไมเล่า เออนั่นแน่นั่นแน่มันจะโดนเราเว้ยมันจะโดนเราเว้ยเอ้ยไม่ได้กินพี่หรอกและฆ่าเรียบร้อย เห็นนี่ไหม Danger 3นี่เพิ่งผ่านครั้งแรกแล้วก็ปลดล็อก Danger 4นะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นไงอะไรวะเนี่ย Masochist อย่างนั้นเหรอวิน่าสนใจและสุดท้ายมันฝรั่งสายอดออมของเรานั้นก็สามารถเก็บเงินและจัดการบอสใน Danger 3ได้เป็นที่เรียบร้อย damage บวกเท่าไหร่วะเนี่ยฮะบวกมา178อย่างนั้นเหรอถือว่าเยอะอยู่นะทำเป็นเล่นเอาล่ะแล้วก็ใน part นี้นะฮะก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะและส่วนมันฝรั่งผู้โชคดีใน part หน้านั้นจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะ bye จ้า